คุณอ่านเราฟังผมดีๆนะ ของแพงเราไม่กลัว ถ้าเรามีเงินซื้อ แต่สิ่งที่เราน่ากลัวที่สุดคือ เราไม่มีเงินซื้อหรือมีเงินน้อยลง แต่ของดันแพงขึ้นอีก และของต่างๆเหล่านั้นดันเป็นของจำเป็นที่ไม่ซื้อก็ไม่ได้ และมันผนวกกับการบริหารงานที่ผิดพลาดอีกในในส่วนของโรคระบาดใช่ไหมครับ ในสุกรถูกไหมฮะ มันทำให้ปริมาณสุกรเนี่ยปริมาณเนื้อหมูเนี่ยในตลาดมันมีปัญหาอีกถูกไหมฮะก็หลักเศรษฐศาสตร์ง่ายๆพอพอราคาเนื้อหมูมันมันมีในตลาดน้อยลงขณะที่ความต้องการการบริโภคมันยังใกล้เคียงเดิม
ครับ
ราคามันก็ปรับขึ้นอ้าวคราวนี้เกิดอะไรขึ้นครับคนก็บอกว่าไปกินเนื้อเนื้ออย่างอื่นสิก็ในเมื่อความต้องการการบริโภคโปรตีนอ่ะมันยังเท่าเดิมจริงป่ะมุดคนแห่กันไปกินเนื้อไก่ความต้องการเนื้อไก่ก็เพิ่มขึ้นถูกไหมฮะราคาไก่ก็ปรับเพิ่มขึ้นอีกย้ายไปกินอะไรเดี๋ยวก็เพิ่มขึ้นอีกสุดท้ายมันก็เลยเพิ่มขึ้นทั้งหมดแหละสุดท้ายคืออะไรผมถึงบอกสั้นๆว่าคุณไม่ต้องไปสั่งสอนเขาหรอกว่าไอ้เนื้อนี้แพงให้ไปกินเนื้ออื่นประชาชนก็ตัดสินใจจากกระเป๋าเขาอะคุณไม่ต้องไปสั่งสอนเขานะฮะ
อือฮึ <chuckles> <chuckles> ครับ อืม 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 ก็ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ไม่ซื้ออยู่แล้วอะ มันซื้อไม่ได้ไง
ไม่ได้ฮะ แล้วสุดท้ายคือยังไงอ่ะผมก็ตั้งผมก็บ่นใช่ไหมอ่าหมูแพงก็ไปกินไก่สิไก่แพงก็ไปกินปลาสิตอนนี้ปลาก็แพงก็ไปก็ไปกินกุ้งสิเอากุ้งยิ่งแพงอยู่เลยสุดท้ายคืออะไรฮะก็ไม่ต้องกินแต่ข้าวเปล่าเหรอ
อือฮึ